สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JTN และยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Minecraft Survival สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้ว วันนี้พวกเราจะมาทำอะไร วันนี้พวกเราก็จะมาทำการกอบกู้ร่างไร้วิญญาณของเจ้ามังกรนะทุกคน หรือเป็นการกู้ชีพชุบชีวิตมังกรขึ้นมานั่นเองนะทุกคน มาก่อนที่จะไปชุบชีวิตเนี่ย เราจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์ทำ End Crystal ก่อนนะทุกคน และของที่ต้องเตรียมก็มีสามอย่างนี้นะทุกคน มีน้ำตาแก๊สแล้วก็ดวงตา Ender แล้วก็กระจกนะทุกคน เสร็จแล้วให้เรา craft เจ้า End Crystal ออกมาได้เลยนะทุกคน ของเราก็จะได้ประมาณแปดอันนะทุกคน แล้วก็จะ craft ออกมาหมดเลย โอเค ของก็จะมีประมาณนี้ ไปไปกันเถอะ โอเค อยู่ในเมืองมังกรเป็นที่เรียบร้อย ฉันไม่น่าเผลอลงไม้ลงมือกับแกเลย เดี๋ยววันนี้พวกเราจะเป็นคนดี ไปช่วยกอบกู้ชุบชีวิตแกขึ้นมาใหม่นะ มาให้เรามาที่แท่นมังกรนะทุกคน ก็คือไอ้แท่นอันนี้นะ มันจะมีสี่มุมนะทุกคน มุมหนึ่งมันก็จะมีสามบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ให้เราวางไอ้ End Crystal ไว้ตรงกลางนะทุกคน กลางบล็อกแบบนี้ ก็คือเป็นบล็อกที่สองนะทุกคน ทีนี้เราก็ไล่วางให้มันครบทั้งสี่มุมเลยนะทุกคน พอวางเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโยงแสงต่างๆให้ไปหาเสาเพิ่มเลือดของมันนะทุกคน พอมันโยงแสงไปจนครบทุกเสาแล้วเนี่ยมันก็จะกำเนิดเจ้ามังกรออกมาแบบนี้เลย โอ้เจ้ามังกรออกมาแล้ว ว้าว สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการกู้ชีพเจ้ามังกร ข้อดีของการชุบชีวิต เราสามารถชุบชีวิตมันได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้งเลยนะ นั่นก็แปลว่าเราก็สามารถสังหารเจ้ามังกรได้ตั้ง ยี่สิบ รอบเลยแหละ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ